สวัสดีครับ ผมนายถิรวิทย์ พากเพียร เลขที่ 051 1 สอฟ4ครับ ลักษณะของท่อทองแดง ท่อทองแดงมีหลายรูปแบบ ทั้งแบบ ไปม้วนและ ท่อกลมยาว มีขนาดแตกต่างกันออกไปตามรุ่นและประเภท ส่วนสีของท่อทองแดงมักมีสีทองแดง แต่นอกจากนี้ก็อาจขึ้นอยู่กับ อัลลอยที่นำมาเป็นส่วนประกอบ ซึ่งสารประกอบเหล่านี้ทำให้ท่อทองแดงมีหลายสี เช่น สีชมพู สีทอง สีเหลือง และสีเขียว นอกจากนี้หากมีการสัมผัสกับอากาศก็อาจทำให้ท่อทองแดงเปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์ดำหรือสีสนิมจาก การเกิดออกซิเดชันได้เช่นกัน ดังนั้นการเลือกท่อทองแดงจึงต้องให้ความสำคัญกับสารที่นำมาใช้ในการ กระบวนการผลิตด้วยเพื่อให้ได้ท่อและอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเหมาะสมกับการนำไปใช้งานโครงสร้างของเรามากที่สุด ท่อทองแดงเป็นอุปกรณ์ที่ถูกนำมาใช้ใน งานระบบปรับอากาศและงานระบบอื่นๆ มักใช้เป็นท่อน้ำยาแอร์หรือสารทำความเย็น ส่วนใหญ่ท่อทองแดงที่เราใช้แบ่งออกเป็น3ประเภทคือ ท่อทองแดงแบบ K เป็นท่อทองแดง ที่เรานำมาใช้งาน กับระบบปรับอากาศและระบบน้ำยาทำความเย็นได้ เพราะมีความหนามากที่สุดในบรรดาท่อทองแดงทั้งหมด ท่อทองแดงแบบ L หรือเป็นท่อที่มีความหนาปานกลางคุณสมบัติคล้ายกับท่อทองแดงแบบ K สามารถใช้กับระบบทำความเย็นได้เหมือนกัน ท่อทองแดงแบบ M เป็นท่อทองแดงแบบบาน นิยมใช้ในงานเดินท่อภายนอกระบบ ปรับอากาศไม่เหมาะกับงานภายใน คุณสมบัติของท่อทองแดง ท่อทองแดงเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติที่ดีในการนำมาใช้และการใช้กับงานระบบและโครงสร้าง ดังนี้ 1. ท่อทองแดงกับคุณสมบัติการนำความร้อน ท่อทองแดงมีคุณสมบัติการนำความร้อนได้ดี ซึ่งคุณสมบัตินี้จะเปลี่ยนไปตามปริมาณอัลลอยที่ใช้ในการผลิต มันสามารถนำความร้อนและอุณหภูมิได้ดีพอๆกับการนำไฟฟ้า 2. ท่อทองแดงมีคุณสมบัติการนำไฟฟ้า ในบรรดาโลหะวิศวกรรมและวัสดุงานอะไหล่ทั้งหมด ท่อทองแดงคือวัสดุที่นิยมนำมาใช้ในการนำไฟฟ้ามากที่สุด ท่อทองแดงเองก็มีคุณสมบัติดังกล่าวนี้เช่นกัน ส่วนกรณีที่ไม่ต้องการให้ท่อทองแดงอ่อนตัว อาจใช้วิธีเพิ่มโลหะ เงินผสมเข้าไปเพื่อให้ท่อทองแดงมีความแข็งมากขึ้นและ ไม่เสียสภาพเมื่อนำไฟฟ้า 3. ท่อทองแดงกับคุณสมบัติต้านทานการกัดกร่อนอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้ท่อทองแดงถูกนำมาใช้ในงานระบบ โดยเฉพาะระบบปรับอากาศได้ดีก็คือ ความสามารถในการ ต้านทานกัดกร่อนทำให้มันถูกนำไปใช้ในการประกอบเครื่องปรับอากาศ เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม ไปจนถึงระบบงานต่างๆอีกหลากหลายงาน ชนิดของท่อทองแดง ท่อทองแดงมีหลายแบบหลายประเภท นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ที่เราต้องนำไปใช้เหมาะสมกับโครงสร้างอีกด้วย โดยหลักแล้วท่อทองแดงแบ่งเป็น 4 ชนิดคือ 1. ท่อทองแดงชนิดเส้น 2. ท่อทองแดงชนิดม้วนหรือ ไปทองแดง 3. ข้องอและข้อต่อท่อทองแดง 4. ข้ออ่อนท่อทองแดง ขนาดของท่อทองแดงที่เหมาะกับงานแต่ประเภท การเลือกขนาดท่อทองแดงคือหัวใจของงานระบบที่เราต้องการนำไปใช้งาน เพราะท่อทองแดงแต่ละขนาดก็มีความเหมาะสม กับงานแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ขนาดของท่อยังเป็นตัวเพิ่มหรือลดประสิทธิภาพของอุปกรณ์อีกด้วย ท่อทองแดงมีหลายขนาด ตั้งแต่เส้นผ่าศูนย์กลาง 1/4 หรือประมาณ 6.3 มิลลิเมตร 3/8 นิ้ว หรือประมาณ 9.5 มิลลิเมตร ส่วนขนาดที่นิยมนำมาใช้ กับระบบทำความเย็นหรือระบบปรับอากาศอาจใช้ท่อทองแดงที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1/2 นิ้ว ก็คือ 12.7 มิลลิเมตร 3/4 นิ้ว 19.05 มิลลิเมตร หรือ 5/8 นิ้ว 15.88 มิลลิเมตร เป็นต้น ยิ่งระบบปรับอากาศใหญ่ขึ้น มีกำลังมากขึ้น ท่อทองแดงที่นำไปใช้ก็ต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากขึ้นเช่นกัน ตัดท่อทองแดง การใช้คัตเตอร์ตัดท่อทองแดงก่อนอื่นเริ่มจากการทำเครื่องหมายที่ตำแหน่งที่เราต้องการตัด จากนั้นวางท่อทองแดงลงใน ร่องนำคัตเตอร์ จึง หมุนมือหมุนจนกระทั่งใบตัดกดลงบนท่อทองแดง หมุนคัตเตอร์ต่อไปจนใบมีดตัดเนื้อท่อทองแดง 1/16 รอบของมือหมุน และหมุนคัตเตอร์ ให้รอบท่อหมุนไปเรื่อยๆจนกระทั่งท่อทองแดงขาดออกจากกัน การใช้ เลื่อยตัดท่อทองแดง เริ่มต้นจากการทำเครื่องหมายบริเวณที่จะตัดเช่นเดียวกัน จากนั้นจับท่อที่ต้องการตัดให้แน่น และตัดด้วยเลื่อยมือ จึงเลื่อยกินเข้าไปในเนื้อท่อค่อยๆหมุนท่อจนตัดครบรอบและท่อทองแดงขาดออกจากกัน ข้อควรระวังในการตัดท่อทองแดง หลังการตัดท่อทองแดงทุกครั้งให้ทำการ รีมด้วยรีมเมอร์ เพื่อให้รูของท่อทองแดงที่ตัดมีขนาดเท่าเดิม เพราะเราต้องระวังไม่ให้รูของท่อทองแดงตัน ท่อส่วนใหญ่ที่เหลืออาจใช้จุกพลาสติกครอบปลายท่อที่ม้วนเรียบร้อย เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองเข้าไปอุดตัน